ตายก็ต้องสบายหากอายสิไปนำเขา
สวัสดีค่ะ
โลดบ่เป็นหยังบ่ต้องห่วงหาเก่าได้ลืมคนเก่าบ่ได้บังคับ
ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ อ้าว เจอทิพย์นะคะ ให้เบิกบานก่อนนะคะดึงพลังงานด้านบวกๆให้กับตัวเองก่อนเนาะ
กันโลดบ่ภาษาก็ให้มีแห้งหลาย ให้ตายก็ให้มีความสุข แต่ที่คือกันเลิกกันซาบ่ต้องมาอ้างทุก
ที่สำคัญเราต้องแชร์ แชร์ แชร์ แชร์ด้วยนะคะ
กับคนหลายใจ มันว่าว่าไปเลยทีเดียวมื้อนี้ก็เลิกกันเสียทีบ่มี
วันนี้นะคะ ไม่ว่าจะลุกขึ้นมาทำอะไรก็ตามนะคะ เรียกความสุขสนุกสนานเบิกบานให้กับตัวเองก่อน หยุดทำหน้านิ่วคิ้วขมวดนะคะ หยุดหงุดหงิดนะคะ เพราะถ้าคุณไม่หยุด
เดียวตอนนี้
มันจะทำให้คุณทำทุกอย่างไปด้วยแบบเขาเรียกอะไร
โลก
ไม่มีความสุขในการทำ
เลิก
แล้วสิ่งสิ่งนั้นมันจะออกมาไม่ดีนะคะ
<laughs> ย้อนว่าอายอยากลาก็บ่เป็นหยัง
เอ อ
มันว่าว่าปวดใจ บ่ได้เครียดบ่ได้ขมบ่ได้แค้นให้ไผบ่ใจที่ใจก็พอได้ห่างกัน
อ่าทิปขอแชร์ด้วยนะคะ
บ่โทษเขาบ่โทษอายบ่โทษไผทั้งนั้นถ้าเศร้าหากันสิรั้งไว้เฮ็ดหยัง ก็ฮักกันโลดฮักกันซาก็ให้มีแห้งหลายฮักกันให้ตายก็ให้มีความสุขเลิกที่คือกันเลิกกันซาบ่ต้องมาอ้างทุกข์บ่ต้องทนทุกข์อยู่กับคนหลายใจ มันว่าว่าไปเลยทีเดียวมื้อนี้เลิกกันเสียทีบ่มีติดค้างถ้าที่เคยทุ่มเทให้อายสุยังสิได้ต้องเมื่อยละเนาะตอนเราเลิกรังก็ว่าว่ากันเลยทีเดียวตอนนี้มันโล่งใจสักทีเสรีกลับมาเลิกกันไม่ไม่อาจมีน้ำตาย้อนว่าอาย
อ้าวยิ้มเบิกบานนะคะ ไปกระทิบก่อนเนาะ อย่าทำหน้านิ้วคิ้วขบวดไม่เอานะจ๊ะ
หัวใจ
เออ นะ สร้างความสุขให้กับตัวเอง สร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเอง วันนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะลุกมาทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ต้องเกี่ยวหรอกว่าแต่กอบออนไลน์ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ต้องใช้ความสุขในการนำหน้าในการทำนะคะ ไม่ต้องไปขอจากใคร ตัวคุณเองนี่แหละ คือแหล่งผลิตความสุขที่ดีที่สุดนะคะ คือเครื่องผลิตความสุขที่มันยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าคุณนะคะต้องฝึกบ่อยๆแค่นั้นเอง โดยเฉพาะใครที่ชอบหงุดหงิดง่ายๆ สวัสดีค่ะ โค้ชติวนะคะ อ้าว ใครที่ชอบทำหน้าเครียดๆนะคะ ต้องเลิกทำนะ อ้าว มา นะ ถ้าเนี่ยแหละ เดี๋ยวโค้ชติวเข้ามาอย่างเงี้ยทิพย์จะพูดไม่ออกก็อย่างงี้แหละ เออ นานๆทีนะคะ จะมีคนเข้ามาดูเนาะ มันก็จะเขินๆนิดๆนะคะ
เลยทีเดียวมื้อนี้ลมใจใจที่เสรีก็มา
เราต้องเริ่มต้นด้วยความเบิกบานสนุกสนานวันนี้ชีวิตเขาเรียกอะไร
เลิกกันไหมไหมอาย
มันเจอสภาวะเนาะต่างๆที่ประเดประดังเข้ามามันเครียดพอแล้วนะ เราจงหยุดสิ่งเหล่านั้นไว้แล้วลุกขึ้นมาเติมพลังบวกๆให้ตัวเองเดินหน้าต่อดีกว่านะอ่า บางคนพอทิพย์ลุกขึ้นมาทำแบบนี้เขาก็จะรู้สึกว่าแปลกอ่ะเขาถามว่าเหมือนเราบ้าหรือเปล่าที่เราลุกขึ้นมาเต้นแรงเต้นกา อันนั้นเขาเรียกไงมันเรื่องความคิดของเขาเนาะทิพย์ไม่เคยแคร์ทิพย์ไม่เคยสนนะ
ใครที่กินคอลลาเจนอยู่ต้องไม่พลาดเพราะแลกกับ
โอเค จักรวาลจัดสรรให้แค่นี้โอเคนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะวันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วพร้อมสาระความรู้ดีๆที่เราตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนะคะทิพย์เป็นใครมาจากไหนนะคะทิพย์ต้องบอกก่อนเนาะทิพย์เนี่ยเป็นเรียกอะไรอะลูกหลานชาวไร่นะคะอดีตเนาะเป็นสาวโรงงานมาถึงสิบเก้าปีนะคะก่อนจะผันตัวเองมาเป็นช่างตัดผมชายนะคะได้แค่ ห้าหก เดือนก็เจอกับน้องโควิดเลยนะคะพอเจอกับโควิดมามันก็กระท่อนกระแท่นมาเรื่อยๆจนสุดท้ายนะคะสิ่งที่เราสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงมันก็ต้องล่มลงนะคะต้องยุบร้านแล้วก็รื้อทุกอย่างกลับเอามาเปิดที่บ้านเหมือนมาเริ่มต้นที่หนึ่งใหม่แต่ถามว่าวันนี้นะคะเหมือนที่ทิพย์ขึ้นหัวข้อไปนะคะเพราะว่าวันนี้ชีวิตไม่ยอมแพ้นะคะทิพย์ก็เลยเริ่มต้นใหม่ในกับอาชีพที่ทิพย์เลือกในเมื่อเป็นสิ่งที่เราเลือกแล้วเรามองว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีเราก็มุ่งหน้าทำมันต่อไปทิพย์เป็นคนหนึ่งที่ต้องยอมรับนะคะว่าทิพย์ไม่เคยกลัวการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะทิพย์ไม่เคยกลัวอะไรที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆทุกอย่างมันคือการเรียนรู้มันคือประสบการณ์ที่ไม่ได้มองว่ามันนั่นมันคือความล้มเหลวไม่ว่าใครจะมองยังไงก็แล้วแต่ในสิ่งที่คุณทำมานะคะคนอื่นมองว่าล้มเหลวอันนั้นมันเรื่องของเขาแต่ที่บอกว่ามันไม่ใช่ความล้มเหลวมันคือประสบการณ์ที่เราได้นะคะมันทำให้เราเขาเรียกอะไรอ่ะมันทำให้เรียนรู้ได้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและลองทำอะไรสิ่งใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันในขณะที่บางคนนะคะ ไม่เอาไม่กล้ากลัวไม่คิดที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเลยคนเหล่านั้นจะไม่ได้ประสบการณ์อะไรเลยแต่สำหรับทิพย์ที่มองว่าเฮ้ยนั่นมันคือสิ่งที่ทิพย์ได้มามันฝึกฝนหล่อหลอมให้ทิพย์เป็นคนที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะเอาง่ายๆความคิดความอ่านเราเราเริ่มแตกต่างจากคนอื่นอ้าวคุณอยากจะมองว่าล้มเหลวก็เรื่องของคุณนะแต่ทิพย์มองว่านั่นมันคือประสบการณ์แล้วเวลาเราเกิดปัญหาเกิดอะไรสถานการณ์ที่มันเข้ามาทิพย์ก็จะเป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจตัวเองนะคะที่จะไม่มัวมานั่งโทษตัวเองว่าเฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ไม่วันนี้เราลุกขึ้นมาแล้วเราให้กำลังใจตัวเองแล้วเราเดินต่อความท้อมีได้ทุกคนค่ะแต่วันนี้ท้อเราต้องทำให้มันเป็นแค่ท้อแท้เอ้ท้อเทียมเออเราอย่าทำให้มันเป็นท้อแท้จริงไหมวันนี้ท้อได้ค่ะแต่เราไม่ถอยเออเรายังคงสู้ต่อเพราะอะไรวันนี้ทิพย์เชื่อว่าทุกคนอยากจะได้ความมั่นคงอยากทุกคนอยากจะได้อิสรภาพทางการเงินและเวลาแต่ถ้าวันนี้ เราไม่ลุกขึ้นมาทำอะไร แน่นอนค่ะชีวิตเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอน ในวันหนึ่งที่ทิพย์เจอปัญหาทิพย์ทำยังไงทิพย์ไปหาดูค่ะนะเริ่มเริ่มเปลี่ยนความคิดตัวเองเปลี่ยนการกระทำตัวเองเฮ้ยฉันจะทำยังไงดีให้ชีวิตฉันรอดในยุคนี้เริ่มไปเปิดดูค่ะนะเกี่ยวกับคนไลฟ์สดเอ่ยดูครูโค้ชต่างๆเติมพลังใจเติมวิธีการดีๆให้กับตัวเองหยุดค่ะที่จะไปนั่งแบบเฮ้ยทำไมเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ทำไมโควิดมันต้องมาทำไมชีวิตมันซวยแบบนี้ไม่ค่ะทิพย์จะไม่ยอมคิดแบบนั้นเลยทำไมทิพย์ไม่คิดแบบนี้ก็นี่ไงคะมันเกิดจากการที่ทิพย์นะได้ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมามันเริ่มปรับความคิดตัวเองมันเลยทำให้ทิพย์นะคิดในเชิงบวกๆมากกว่าเชิงลบ นะ เราเลยหยุดการแบบไม่ในเมื่ออันเนี้ยมันคือวิกฤตที่ฉันไม่สามารถแก้ไขได้ไม่ใช่วิกฤตที่ฉันจะไปควบคุมมันได้สิ่งที่จะทำได้คือตัวเราต่างหากวันนี้ที่เราจะต้องควบคุมตัวเองเลยต้องพาตัวเองนะคะไปหาแหล่งใหม่ๆหาสิ่งใหม่ๆที่จะเอาทำยังไงให้ชีวิตฉันเนี่ยรอดจากยุคนี้ จากคนที่ไม่เคยทำไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับออนไลน์มาก่อนเลยไม่เคยรู้เรื่องไม่เคยใช้แพลตฟอร์มไม่เคยใช้แอปอะไรเลยนะคะไม่เคยใช้โซเชียลอะไรเลยมีโทรศัพท์เอาไว้แค่โทรเข้า <laughs> เออรับเข้าโทรออกอยู่แค่นั้นเองแต่ในวันหนึ่งเมื่อชีวิตของเรานะคะมาเจอวิกฤตแบบนี้ ถ้าวันนี้ทิพย์บอกว่าเฮ้ยทิพย์มึงจบแค่มหกเองทิพย์ เออมึงไม่เป็นเลยนะมึงพูดไม่เป็นเลยมึงขี้อายเออมึงกลัวนั่นกลัวนี่ไปเรื่อยวันนี้ทิพย์ก็คงไม่ลุกขึ้นมาที่จะแบ่งปันแบบนี้แต่สิ่งหนึ่งที่มันบอกทิพย์อยู่ว่าเฮ้ยทิพย์มึงเรียนรู้ได้ว่าทิพย์ทิพย์บอกตัวเองแบบนี้เสมอ เหมือนกันในวันที่ทิพย์เข้าไปเรียนตัดผมชายถามว่ารู้อะไรไหมไม่รู้เลยเกี่ยวกับการตัดผมชายเพราะในชีวิตไม่เคยเดินเข้าร้านตัดผมชายเอ้าแล้วไม่เคยเดินเข้าไปแล้วมึงเข้าไปได้ยังไงไปเรียนรู้ได้ยังไงอ่าอาจจะพูดไม่พอนะคะแต่อันนี้มันคือตัวตนของทิพย์นะเออเพราะว่าน้องที่ทำงานแนะนำค่ะ เคยคุยกับน้องว่าเฮ้ยอยากจะเก็บเงินสักก้อนว่ะเอาไปเรียนเสริมสวยผู้หญิงแต่หูค่าเรียนมันหลายหมื่นอะต้องเตรียมอย่างน้อยหกเจ็ดหมื่นอะต้องใช้เวลาอีกนานเลยอะอีกอาจจะเป็นปีสองปีกว่าจะเก็บได้ทำไมใช้เวลานานคะเพราะตัวทิพย์เองมีภาระนะมีภาระไหนจะค่าบ้านค่ารถเออนะคะแบบรอบตัวจิปาถะเนาะแต่ ในวันที่น้องได้ยินในสิ่งที่เราพูดพี่ผมว่านะพี่ไปเรียนตัดผมชายเหอะนะเรียนตัดผมชายดีกว่ามันใช้ทุนน้อยพี่เพื่อนผมนะเรียนตัดอ่าเรียนเสริมสวยผู้หญิงนะหมดไปนะแสนแสนสองแสนแล้วนะเรียนเป็นปียังไม่จบเลยมันเลยทำให้ทิพย์เกิดเกิดความคิดว่าเออเว้ยเอาผู้ชายก็ได้เออเฮ้ยตรงไหนมันมีสอนล่ะนะนี่พี่ร้านตรงนี้ร้านตรงนั้นอ่าน้องแนะนำมาทิพย์ไปเลยค่ะตกเย็นไปเลยค่ะนะ แล้วไปไงไปเรียนไปถามไปถามเลยค่ะว่าเฮ้ยเรียนค่าครูเท่าไหร่เออต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเรียนเวลาไหนเรียนเฉพาะแบบว่าตอนที่ทิพย์เลิกได้ไหมเลิกทำงานแบบตอนเย็นได้ไหมอ้าวทุกอย่างเอาบอกว่าได้เธอจะมาเรียนตอนไหนก็ได้ค่ะทิพย์ลุยเลยค่ะ เห็นไหมคะเพราะอะไรเพราะวันนี้ถ้าทิพย์มัวมาคิดนั่นคิดนี่ว่ากลัวเหนื่อยกลัวแบบเขาเรียกนะเอาเวลาพักผ่อนไปเสียเวลาทิพย์คงไม่ได้ไปเรียนรู้เห็นไหมการที่วันนี้เราอยากได้อะไรบางอย่างเราต้องลุกขึ้นทำอะไรบางอย่างด้วย จากตัดผมไม่เป็นสุดท้ายตัดได้เอาเห็นไหมเพราะอะไรคะเพราะเราเชื่อว่าเราทำได้แล้วถ้าวันนี้ที่บอกว่าเฮ้ยจะเข้ามาในออนไลน์บ้างมันจะไม่ได้ใช่ไหมหรือนะจะไม่ได้เลยว่าทิปมันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆที่มึงไม่เคยทำไว้ทิปแต่มึงเรียนรู้ได้นี่คือสิ่งที่ทิปตอบตัวเองนะคะว่าเฮ้ยวันนี้เราเชื่อว่าเราเรียนรู้ได้อะเราก็เข้ามานะคะเราเข้ามาจากไม่เก่งเอาไม่เป็นไร มาฝึกก่อนนะมาฝึกมาเรียนรู้มาลองทำให้มันเกิดความคล่องก่อนสุดท้ายเป็นไงคะจากกลัวจากขี้อายพูดเสียงสั่นเออวันนี้ก็สามารถลุกที่จะมาแบ่งปันได้มัน perfect ไหมมันไม่ได้ perfect มันไม่ได้ดีเลิศค่ะแต่วันนี้ในโลกออนไลน์สิ่งที่เขาเรียกอะไรคนที่เขาจะมาดูเราเขารู้สึกชอบเราเขาต้องชอบที่ความเป็นตัวตนของเราชอบในรูปแบบของเราเขาไม่ได้มามองค่ะว่าเฮ้ยวันนี้ทิปมึงจบปริญญาป่ะวะทิปถ้ามึงไม่จบกูไม่ฟังมึงโว้ยอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวค่ะนะหลายๆคนคิดมากคิดเยอะแต่วันนี้ที่บอกว่าเฮ้ยเราอยากรอดอะนะเราอยากรอดเราจะทำยังไง เราก็แค่แสวงหาความรู้และลงมือทำเปิดโอกาสให้กับตัวเองเยอะๆนะมีอะไรเข้ามามองเป็นโอกาสให้หมดแต่หลายๆคนค่ะปัดทิ้งปัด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  นะ อุ้ยนี่ฉันทำไม่ได้นี่ฉันไม่มีต้นทุนอุ้ยฉันไม่มีเวลาเออแต่สิ่งที่ทิพย์ไปเรียนรู้มาวันนี้ถ้ายิ่งต้องการเวลาในในชีวิตเฮ้ยต้องรีบทำค่ะยอมเหนื่อยตอนต้นเพื่อมีเวลาใช้ชีวิตในตอนท้ายเฮ้ยวันนี้อยากมีเงินแต่วันนี้อาชีพที่เราทำอยู่อ่ะมันไม่สามารถตอบโจทย์ได้ทิพย์ก็แสวงหาเครื่องมือแบบใหม่ แล้ววันนี้มาเจอเครื่องมือในโลกออนไลน์ซึ่งออนไลน์นะคะมันเป็นเครื่องมือที่เขาเรียกอะไรอะแบบ เขาเรียกอะไรอะประสิทธิภาพมันไร้ขีดจำกัดอะถูกไหมเพราะอะไรคะเพราะออนไลน์เราทำงานกับคนที่ไม่รู้จักแต่ทั่วโลกนะคะแต่สามารถไปได้ทั่วโลกออนไลน์ไม่ต้องมีหน้าร้านออนไลน์คุณไม่ต้องมานั่งสต็อกสินค้าแล้วตอนนี้เออคุณแทบจะไม่ต้องมานั่งส่งนั่งนั่งแพ็คเองคือทุกอย่างมันอำนวยความให้เรามันอำนวยความสะดวกให้เราหมดเลยมันทำควบคู่กับงานอะไรก็ได้คุณไม่ต้องมามีสำนักงานคุณไม่ต้องมาแต่งร้านเออคุณไม่ต้องมาเขาเรียกอะไรมารับผิดชอบลูกน้องอะไรทั้งนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณกับ มือถืออยู่ที่บ้าน เห็นไหมวันนี้ออนไลน์มันมีอะไรหลากหลายมาให้เราเนี่ยได้เรียนรู้เยอะแยะมากมายเลยถามว่าวันนี้ถ้าทิปถ้าทิปปฏิเสธไม่ลุกขึ้นมาทำไม่ลุกขึ้นมาเรียนรู้อะไรเลยแล้วยังคงทำแบบเดิมๆชีวิตทิปก็อยู่แบบเดิมๆอย่างตอนแรกเฮ้ยภูมิใจในอาชีพตัวเองมากเลยเอ้ยฉันตัดผมเป็นแล้วนะเป็นอาชีพที่แบบมีแต่คนเดินเข้ามาหาฉันนะฉันไม่ต้องแบบว่าไปวิ่งเต้นไปแข่งไปอะไรกับใครแค่วันนี้แสดงฝีมือตัวเองให้มากพอให้ลูกค้าติดใจพอ นั่นคือสิ่งที่เรามองตอนแรกที่เราเลือกแต่พอโควิดมันมาเป็นไงคะ มันเริ่มไม่ใช่ในสิ่งที่เราเนี่ยคาดหวังแล้วสิ่งที่ที่ทำคือทิปก็แค่หาลู่ทางใหม่หาเครื่องมือแบบใหม่ที่จะมาช่วยสร้างรายได้สร้างความมั่นคงให้กับเรา ไม่รู้ก็เข้ามาเรียน ทำไม่เป็นก็แค่เข้ามาฝึกทำ มันไม่ได้มีอะไรยากเกินความสามารถเรายากคือยากอยู่ที่ใจนะคะ ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยยากมันยากอยู่ที่ใจเราว่าวันนี้ถ้าเรารู้สึกว่ามันยากเราทำไม่ได้ เราจะไม่ลงมือทำสิ่งนั้นแต่วันนี้ในวันที่ทิพย์เลือกเข้ามาในออนไลน์ทิพย์คุยกับตัวเองก่อนทำความเข้าใจกับตัวเองว่าเฮ้ยทิพย์นี่มันคือเนื้องานถ้าวันนี้เออถ้าวันนี้จะเข้ามาในโลกออนไลน์ไลฟ์สดคือเนื้องานอ่าทำคลิปทำอะไรตัดต่อคลิปเรียนแต่งภาพเออมันคือเนื้องานของโลกออนไลน์ต้องทำจากไม่เคยรู้ไม่เคยเรียนไม่เคยอะไรมาก่อนต้องเรียนเพราะอะไรพ่อบอกแล้วว่านี่มันคือเนื้อหามันคือวิชาที่เราจะมาใช้ในโลกออนไลน์ แล้ววันนี้มีครูโค้ชอาจารย์ต่างๆมาสอนเยอะมากความรู้เยอะมากที่ถามว่าคุณจะไม่เรียนหรอเรียนก็อยู่ในโทรศัพท์ นะประชุมนะประชุมกลุ่มก็อยู่ในโทรศัพท์ ไม่ต้องเดินไปไหนอะไรเลยข้อมูลสินค้าข้อมูลบริษัทอยู่ในโทรศัพท์หมดทุกอย่างไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนด้วยไม่ต้องเสียค่าเดินทางไม่ต้องเสียค่าอะไรน้ำชากาแฟทั้งหลายแหล่ เออมันมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยสะดวกมากแล้วอะ แล้ววันนี้โควิดมาแบบนี้มันยิ่งตอบโจทย์สามารถทำอยู่ที่บ้านได้ ก็เลยต้องพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยทิพย์จะไม่คิดทำหน่อยเหรอ แล้วออนไลน์นะมันเป็นรายได้ที่แบบว่าไม่มีเพดานรายได้ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยตามความขยันของคน วันนี้เราอาจจะไม่ได้เก่งแต่มันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราจะเก่งไม่ได้ถูกไหมวันนี้เราไลฟ์สดไม่เป็นแต่ถ้าเราลงมือทำบ่อยๆมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราจะไม่มีทางไลฟ์สดเป็นเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ ทุกอย่างอ่ะเราสามารถเก่งได้อยู่แล้วแต่การพัฒนาของแต่ละคนมันอาจจะไปไม่เหมือนกันไงแต่วันนี้ทิพย์เชื่อว่าถ้าเกิดคุณตั้งใจเรียนรู้คุณตั้งใจที่จะทำยังไงคุณก็เป็นวันนี้ออกมาในรูปสไตล์แบบของคุณคุณเป็นยังไงคุณเป็นอย่างนั้นนะคะลองออกมาทำดูก่อนอย่าเพิ่งคิดว่ามันยาก ถ้าวันนี้ทิพย์บอกว่าเฮ้ยทิพย์การตัดผมมันยากว่ะท้อไหมตอนแรกทิพย์บอกเลยว่าทิพย์ท้อแต่ในความรู้สึกเฮ้ยไม่ได้ฉันจะเอาเป็นอาชีพในอนาคตมันก็มีแรงฮึดขึ้นมาแล้วสุดท้ายทิพย์ก็ลุยมันจนแบบเฮ้ยทิพย์ตัดผมได้อะนะเนี่ยแหละเพราะเราเชื่อว่าเฮ้ยเราทำได้คือสิ่งนี้สิ่งที่เราต้องการเหมือนกันวันนี้พอพาพาตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์เฮ้ยทิพย์ ฉันเชื่อว่าฉันทำได้นะอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเราเรียนรู้วิธีการของเขานะก๊อปปี้เอามาใช้ได้เอามาปรับให้เป็นตัวเราลองดูซิเฮ้ยทำแบบนี้แล้วเฮ้ยมันไม่ใช่มันมันทำแล้วไม่มีความสุขโอเคคุณไม่ต้องทำ คุณเลือกวิธีการที่คุณทำแล้วคุณสบายใจคุณมีความสุขที่จะทำคุณเลือกเลยวันนี้โค้ชครูอาจารย์เยอะแยะค่ะคุณรู้สึกตัวเองถูกจริตกับใครคุณไปดูคนนั้นเลยนะคะเหมือนทิปทิปก็เลือกดูเหมือนกันเอาพอดูไปว่าเฮ้ยถูกใจคนนี้ว่าเฮ้ยคนนี้เจ๋งว่ะอ่ะเราก็ดึงในความเป็นตัวตนในคำพูดคำสอนของเขาเอามาใช้ในวิธีการของเขาลองเอามาทำดู เห็นไหมคะว่าวันนี้ความรู้มันมีให้เรารอบตัวเลยแต่มันจะแบบเขาเรียกรู้สึกมันจะยากมากเลยถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าฉันขี้เกียจการเรียนรู้นะเออฉันไม่อยากเรียนรู้ฉันไม่ชอบนั่นแหละมันจะยากโดยแท้จริงนะคะแต่ถ้าวันนี้เราบอกว่าเฮ้ยชีวิตเรายังต้องเดินต่ออะนะ ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราเจอแค่นี้แล้วยอมแพ้เออทิพย์บอกเฮ้ยทิพย์มึงเป็นคนขี้อายนะมึงไลฟ์สดไม่ได้หรอกถ้าทิพย์ยอมแพ้จุดนี้จุดตรงนี้ชีวิตทิพย์จะไปต่อไม่ได้เลยกับโลกออนไลน์ทิพย์จะไม่สามารถลุกขึ้นมาแบ่งปันลุกขึ้นมาไลฟ์สดได้เลยถ้าทิพย์ยอมแพ้มันตั้งแต่แรกนะคะถามว่าวันนี้ ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากได้ความมั่นคงในชีวิตอะ ถ้าเรายอมแพ้ตั้งแต่ตอนนี้ทั้งๆที่เรายังมีแรงทำอะแล้วชีวิตที่เหลือในอนาคตจะเป็นอย่างไรเราจะหาความมั่นคงให้ตัวเองได้ไหมนะ ถ้าวันนี้ทิพย์ทิพย์เชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่พยายามเข้ามาในโลกออนไลน์คุณนะคือคนที่สู้ชีวิตแล้ว ถ้าเกิดคุณไม่สู้ชีวิตคุณไม่คงไม่เข้ามาทำแล้ววันนี้ทิพย์มองว่าเฮ้ยตัวเองอะโชคดีนะ ที่หลายๆคนอะ ประสบปัญหาอยู่เนาะแม้แต่เขาเรียกอะไรคนรู้จัก แม้แต่ตัวพี่สาวของทิพย์เอง ทิพย์พยายามแนะนำเกี่ยวกับโลกออนไลน์ให้เขาได้รู้ทั้งๆที่เขามีมีอ่าเขาเรียกเป็นน้ำปั่นเนาะเป็นน้ำปั่นเป็นกาแฟโบราณทิพย์แนะนำเขานะว่าเออให้แบบว่าบรรจุสินะบรรจุใส่ขวดสิแล้วลองเอามาโพสต์ขายเฮ้ยเขาไม่ทำนะคะทิพย์บอกเลยว่าทิพย์มองว่าเฮ้ยแบบ เขาพลาดเขาพลาดอะไรบางอย่างไป ซึ่งทิพย์แนะนำแล้วทิพย์อธิบายสุดท้ายคือเขาแบบเขาเรียกว่าเขาไม่เอาอย่างเดียวเลยเขาแบบ เขาเรียกอะไรเขาปิดประตูเลยนะเออไม่เอาอย่ามายุ่งไม่ชอบไม่ทำ นั่นแสดงว่าเขาเนี่ยมองไม่เห็นโอกาสไงแต่สำหรับวันนี้เฮ้ย ทิพย์มีความคิดแตกต่างจากเขาอะทิพย์ก็เลยพาตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์ลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ แล้วเป็นไงอะมันก็เกิดการพัฒนาไงมันก็เกิดการพัฒนาจากเดิมจากขี้อายกลัวไม่กล้าเฮ้ยวันนี้ทิพย์สามารถลุกขึ้นมาแบบนี้ได้เนี่ยมันเกิดจากการที่เราเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะคะวันนี้ อ่า <laughs> นะวันนี้อยากอยู่รอดเนาะอยากอยู่รอดเราต้องเลือกธุรกิจที่มันอยู่ในยุคนี้ด้วย เอาให้มันทันยุคทันสมัยนะคะเราต้องแบบเขาเรียกอะไรเราต้องมองให้เห็นให้เห็นว่าเฮ้ยสถานการณ์ตรงนี้อะไรที่มันเหมาะจริงๆวันนี้โควิดมาคนไม่กล้านะอย่างตัวทิพย์เองมีผลกระทบเยอะมากคนไม่กล้ามาตัดผม นะหนึ่งสถานที่เราย้ายและลูกค้าเก่าก็ไม่ตามมานะสอง โควิดมาคนกลัวการการที่จะต้องมาตัดผมที่ร้านบางคนก็ซื้อ ปัตเตอร์เลียนมาตัดเองเห็นไหมคะว่าวันนี้ ถ้าเรานะยังยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆเราอาจจะอยู่รอดยากในยุคนี้ในสมัยนี้ แต่ถ้าวันนี้เราเริ่มมีความคิดใหม่ๆเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับตัวเองนะเราจะเป็นคนหนึ่งที่พบหนทางที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่รอดอยู่ต่อได้ขอแค่วันนี้อย่าเพิ่งยอมแพ้นะอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าบอกว่ามันยากอย่าบอกฉันว่าทำไม่ได้ฉันไม่เก่งเออฉันไม่มีความสามารถอะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งพูดคำนี้นะคะอย่าเพิ่งพูดคำนี้โดยเด็ดขาด จงเชื่อค่ะว่าคุณทำได้ จงเชื่อค่ะว่าคุณเก่ง จงเชื่อว่าคุณนี่แหละที่ประสบความสำเร็จได้ในโลกออนไลน์นะคะ ที่เหลือคือเรียนรู้และลงมือทำให้มากก่อน เพราะการกระทำทุกอย่างนะคะ มันต้องมีระยะเวลาของมันด้วย ไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันนี้บอกว่าเข้ามาเดือนสองเดือน เอ้ยทำไมไม่ประสบความสำเร็จเลย เราต้องย้อนดูกลับอีกทีนึงค่ะว่าวันนี้เราทำมากพอแล้วหรือยังกับสิ่งที่เราทำ เราเรียนรู้มากพอหรือยังกับสิ่งหรือธุรกิจหรืองานนั้นๆ ถ้ายังไม่พอเฮ้ยเราลองทำเพิ่มอีกหน่อย วันนี้ในโลกออนไลน์เราคือเจ้านายตัวเองค่ะ ไม่มีใครนะคะ ไม่มีใครมาเขาเรียกอะไรอะมาบังคับเราเออไม่มีใครที่จะมาจัดตารางชีวิตให้กับเราทั้งนั้น เราคือคนกำหนดเองทั้งนั้นเลย เราคือคนควบคุมชีวิตของเราเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ในเมื่อมันคือชีวิตของเรา เราจัดการเองค่ะนะ เราเราทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้น ใครจะพูดอะไรเรื่องของเขานะคะ เพราะว่าเนี่ยมันคือชีวิตของเรา วันนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทิพย์เชื่อว่าทุกคนทำได้ ขอแค่ว่าอย่ายอมแพ้นะคะ บอกแล้วอย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งปฏิเสธ ไม่เป็นไม่ได้ไม่นู่นนี่นั่นเลิกก่อนนะ วางมันไว้ก่อนสิ่งเหล่านั้น จงเอาตัวเองมาเรียนรู้ก่อนนะคะ สิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าวันนี้เราไม่มองออนไลน์เลย เราปฏิเสธไปก่อนแล้วบอกว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้เออสารพัดที่คุณจะพูด ทิพย์บอกแล้วว่าเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ยากในยุคนี้ ยุคนี้มันคือยุคของโซเชียล ยุคนี้มันคือยุค ห้าจี ยุคนี้มันคือยุคออนไลน์ และเรากำลังอยู่ในยุคนี้นะคะ เราต้องรอดไปด้วยกันนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้กับสิ่งที่มาประเดประดังกันเข้ามา อะไรเป็นปัญหาวางมันไว้ก่อนนะคะ จงหาทางรอดให้กับชีวิตนะคะ วันนี้ถ้าเขาเรียกอะไรถ้าเราสู้นะ ถ้าเราเดินหน้าต่อโอกาสเรายังมีชนะนะ มันยังมีสองทางคือไม่ชนะก็คือไม่สำเร็จกับสำเร็จ แต่ถ้าวันนี้ไม่ทำอะไรเลยแน่นอนค่ะ ชีวิตก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะนะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ ทิพย์เชื่อวันนี้ทุกคนเก่ง ทุกคนเจ๋งอยู่แล้วนะคะ ลองเขาเรียกอะไรอะอะไรไม่เคยก็ลองทำแค่นั้นเอง มันไม่ได้ยากเกินความสามารถ ถ้าวันนี้มีคนทำได้ เราก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจไม่ว่าจะตอนนี้หรือย้อนหลังก็ตามนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ ไม่ว่าหยิบจับทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ มีรอยยิ้มความสนุกสนานอยู่กับตัวเองตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วแล้วโอกาสหน้านะคะ จะกลับมาพบกับเพื่อนๆใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ